ชาวลัคนาราศีธนูครับ ช่วงนี้มีใครรู้สึกเหมือนกันไหม เหนื่อยกับเพื่อน เหนื่อยกับสังคม เหมือนต้องไปเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่ได้อยากยุ่ง แต่สุดท้ายก็โดนดึงเข้าไปเต็มๆ แต่อย่าเพิ่งเครียดไปครับ เพราะช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนี้ เป็นจังหวะที่ดาวหลายดวงขยับแรง และเปิดพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับคุณโดยตรง โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและโอกาสที่มาจากคนรู้จัก ที่กำลังจะเริ่มขยับเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage ช่องนี้คือพื้นที่ของคนที่อยากเข้าใจดวงแบบลึก แต่เล่าแบบง่าย ฟังสบาย ถ้าคุณชอบแนวคำทำนายที่ทั้งตรง และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ฝากกด subscribe ช่อง Starry Sage ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดวงชะตารายปักษ์และเคล็ดลับเสริมพลังชีวิตแบบสายดวงยุคใหม่ ก่อนจะเข้าคำทำนายลัคนาราศีธนู ผมขออธิบายนิดนึงครับ ช่วงนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและปัญญา ได้อยู่ในตำแหน่งมหาอุด ตำแหน่งนี้เรียกว่าพลังสูงสุดของดาวพฤหัส หมายถึงช่วงเวลาที่ดวงดาวแห่งปัญญา และบุญกุศลทำงานได้ดีที่สุดในรอบปี ใครที่มีบุญสะสมทำดีไว้มาก จะเริ่มเห็นผลในรูปแบบของโอกาสใหม่ หรือการพลิกชีวิตแบบไม่คาดฝัน ซึ่งชาวลัคนาธนูเองจะได้รับอิทธิพลนี้โดยตรงครับคำทำนายเฉพาะลัคนาธนู การงาน ชาวลัคนาราศีธนูจะเริ่มรู้สึกว่างานเบาลงกว่าช่วงก่อนหน้า แต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องอดทนครับเพราะดาวอังคารและดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนวินาศ หมายถึงมีเรื่องที่ต้องจัดการหลังบ้าน เช่น งานที่ต้องเก็บตก แก้ไขเบื้องหลัง หรือทำงานช่วยคนอื่นโดยไม่ได้เครดิตเต็มๆ แต่ช่วงนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เจ้านายหรือผู้ใหญ่เริ่มเห็นความตั้งใจของคุณ ใครที่กำลังหางานใหม่ หรืออยากเปลี่ยนสายงาน ช่วงปลายเดือนนี้จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามาแล้วครับ การเงิน การเงินยังหมุนได้ครับ แต่ต้องระวังเพื่อนหรือสังคมรอบตัว เพราะภพลาภัสมีดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนิจ หมายถึงโชคลาภที่มาพร้อมภาระ อย่าเพิ่งรีบลงทุน อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงิน โดยเฉพาะเพื่อนที่พูดจาดีเกินจริง ดีสุดคือเก็บเงินไว้กับตัวเอง หรือลงทุนกับความรู้และสุขภาพตัวเองก่อน ความรัก ช่วงนี้คนมีคู่อาจมีเรื่องให้เข้าใจผิดง่าย พูดกันคนละมุมแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดาวพุธและอังคารอยู่ในภพวินาศหมายถึงเรื่องที่ไม่ได้พูด แต่กลับเข้าใจผิด ใครที่โสด อย่าด่วนเชื่อคำพูดหวานๆจากคนใหม่ เพราะเขาอาจยังมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ สุขภาพ ระวังอาการเหนื่อยเรื้อรัง หรือโรคที่เกิดจากความเครียดสะสม เช่น นอนไม่หลับ ปวดศีรษะ ถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อย อย่าปล่อยไว้ ควรรีบพบแพทย์ เพราะช่วงนี้ดาววินาศอาจทำให้เกิดโรคแอบแฝงได้ง่าย การอยู่ใกล้น้ำ การแช่เท้า หรือทำสมาธิจะช่วยปรับพลังธาตุในตัวให้สมดุลมากขึ้น โชคลาภ ข่าวดีคือ ดาวพฤหัสมหาอุดยังคงส่งพลังโชคลาภบุญเก่า ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญเก่าที่เคยทำไว้จะเริ่มส่งผล ถ้าใครชอบเสี่ยงดวง ให้ทำบุญกับเด็ก หรือบริจาคทุนการศึกษา แล้วขอพรเรื่องโชคลาภจะเห็นผลดี คำเตือนและบทเรียนที่ควรระวัง ราศีธนูเป็นราศีที่มีพลังขับเคลื่อนสูง แต่ช่วงนี้อาจต้องช้าลง อย่าทำอะไรเร็วเกินไป อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ และที่สำคัญ อย่าเก็บเรื่องของคนอื่นมาใส่ใจเกินไป เพราะภพลาภะและวินาศที่ถูกกระตุ้นพร้อมกัน หมายถึงอย่าพาตัวเองเข้าไปในปัญหาที่ไม่จำเป็น เคล็ดลับเสริมพลังชาวธนูช่วงนี้คือ ถวายหลอดไฟหรือเทียน เพื่อเพิ่มพลังแสงนำทางชีวิต และปล่อยปลาหนัง เช่น ปลาสวาย ปลาดุก เพื่อแก้เคราะห์จากดาววินาศ รวมถึงหมั่นสวดมนต์บทพาหุงมหากา เพื่อเสริมดวงเมตตา และป้องกันภัยจากศัตรูที่มองไม่เห็น ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับชีวิตคุณ หรือได้แนวทางดีๆ จากคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหมอติดดาว และอย่าลืมกดติดตามช่อง Starry Sage เพราะดวงของคุณยังมีเรื่องดีรออยู่ในคลิปต่อไป ไปดูลัคนาอื่นๆ ได้ในเพลย์ลิสต์ดวงรายปักษ์ สิบสอง ลัคนา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี มีแสงดาวนำทางเสมอครับ